ตอนที่เจ็ดสิบเก้า เปิดกล่องกระบี่ ไม่ทราบเพราะกระบี่เลื่องชื่อปรากฏต่อโลกหล้าหรือไม่ สูสูเริ่มรู้สึกตัว ปลือตาเหมือนจะฟื้นขึ้น สีเฟิ่งเหนียนควบคุมกระบี่ออกจากชายแขนเสื้อ ดีดนิ้วใส่ด้ามกระบี่ด้ายทอง กระแทกชนรัชทายาทสีสู่เก่าสลบเหมิดไปอีกครั้ง เจ้าติ้งซิ่วโมโหจนปากสั่นทีเดียว เมื่อกระบี่ด้ายทองที่ทะยานวกเฉียดผ่านตรงหน้า นักพิณหญิงเสียซ่งกวนแค่นเสียงเฮ่อเย็นชา ด้ายทองพลันสั่นกระเพื่อม ชะงักงันคาอากาศ สถานการณ์สงบเงียบแล้วชัดๆสีเฟิ่งเหนียนยังไม่ลืมหยั่งเชิงลอบสังหารเสียซ่งกวน เจ้าติงซิ่วมองเหตุการณ์ทะลุปรุโปร่ง ยิ่งเพิ่มความระแวดระวังต่อซื่อจือของเปยเหลียงมากขึ้น สีเฟิ่งเหนียนยิ้มหน้าทะเลน ไม่ควบคุมกระบี่ด้ายทองอีก เสียซ่งกวนใช้นิ้วชี้เกี่ยวกระบี่เหินมาตรงหน้า ไม่คิดมอบคืน จากนั้นใช้สองนิ้วมือซ้ายกดบนตัวกระบี่ นางเป็นยอดฝีมือเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ของแท้ของจริง เห็นเพียงนิดก็รู้ลึกซึ้ง กระบี่เหินหลอมสร้างโดยเติ้งไท่เอออย่างตั้งอกตั้งใจ ไม่เพียงลวดลายอัศจรรย์ไม่อาจบรรยาย ยังคงคล้ายคัมภีร์กระบี่ไร้อักษรเล่มหนึ่ง จากการต่อสู้ท่ามกลางสายฝนในตรอก รวมกับด้ายทองเล่มนี้ นึกว่านักพิณหญิงตาบอดได้ประจักษ์กับกระบี่เหินสิบเล่มแล้ว บัดนี้ลูบสัมผัสตัวกระบี่ รู้ดีว่ามีความรู้อันไพศาล เสียซ่งกวน คาดว่าบุตรชายของเพชฌฆาตไม่ทราบว่าตนได้ครองสมบัติยิ่งใหญ่ ถึงกับเอาแต่หล่อเลี้ยงคันกระบี่ ไม่ทราบว่าตัวกระบี่สั่งสมความในแห่งมรรคากระบี่ นางไม่มีใจกุศลช่วยบอกให้ชัดแจ้ง สีเฟิ่งเหนียนเสียด้ายทองไป แต่ไม่กังวลว่านางจะไม่คืน ไม่แยแสสายตาโกรธขึงของเจ้าติ้งซิ่ว เดินไปกลางลานบ้าน มองกล่องกระบี่ไม้จันดำไม่วางตา กล่องกระบี่สลักอักษรและลวดลายซับซ้อน ช่างกระบี่ที่ติดอันดับในโลกหล้า ส่วนมากมีความรู้ฉีเหมือนต้นเจีย ช่างตีกระบี่แซ่ฉี ในเมื่อเป็นถึงช่างหลอมกระบี่ให้ราชันกระบี่ซีสู่ย่อมมีความรู้พวกนี้ หากเปรียบฝักกระบี่เป็นเสื้อคลุมชั้นใน เช่นนั้น กล่องกระบี่ก็คือเสื้อคลุมชั้นนอก แต่กล่องกระบี่ใบนี้เกินขอบเขตนี้ไปแล้ว ยิ่งคล้ายกรงขังไม่ให้อานุภาพประหัตประหารอันเกิดก้องเล็ดลอดสู่ภายนอก ไม่ว่าแวดวงอักษรา แวดวงหมากล้อม หรือยุทธภพยุทธจักร ล้วนมีขนบเลวทรามยกย่องโบราณด้อยค่าปัจจุบัน กรกวีบทความต้องเป็นคนโบราณถึงประพันธ์ได้ดี คัมภีร์เคล็ดลับวิชายุทธยิ่งมีอายุยิ่งล้ำค่า หารู้ไม่เรื่องราวในโลกหล้าเหมือนดังหมากล้อม คนรุ่นหลังที่ได้ดีเพราะเหยียบบ่าคนรุ่นก่อน ก็วางเบี้ยได้วิจิตรอัศจรรย์ขึ้นทุกที เคราะห์ดีที่แวดวงหมากล้อมมีห่วงหลงซื่อมีสีเว่ยสง ยุทธภพมีหวังเซียนจือมีหลี่ฉุนกังล้วนบุกเบิกสภาพการใหม่เปี่ยมบุญวาสนาไปร้อยปี บัดนี้กระบี่ชุนชิวปรากฏต่อโลกลา นับได้ว่าคนปัจจุบันไม่นึกอิจฉาคนโบราณแล้ว ช่างตีเหล็กเห็นสีเฟื่องเหนียนยื่นมือไปสัมผัสกล่องกระบี่ ก็เอ่ยเตือนเสียงเบา ระวัง สีเฟื่องเหนียนยืดมือลูบบนตัวกล่อง หลังหดมือกลับ ก็ก้มมองโลหิตสดใหม่ผุดซึมออกมามากมาย กระบี่เล่มนี้เปี่ยมอานุภาพประหัตประหาร เพิ่งเคยพบเป็นครั้งแรกในชีวิต ช่างตีเหล็กยิ้มเอ่ยว่า ข้าสนใจเพียงหลอมสร้างกระบี่ประเสริฐสักเล่ม ท่านจะหยิบอย่างไร จากนั้นให้รังสีกระบี่เก็บงำอย่างไรก็เป็นเรื่องของท่าน สีเฟื่องเหนียนไม่แม้แต่จะหันหน้าเอ่ยว่า โอ้เจ้าช่วยหาโรงเตี๊ยมให้พี่สาวนักพิณพักก่อน เด็กหนุ่มผู้ถือคันธนูขนาดใหญ่พยักหน้าเอ่ยว่า ขอรับ เสียส่งกวนถึงคลายนิ้วจากกระบี่ด้ายทอง กระบี่ทะยานกลับเข้าชายแขนเสื้อสีเฟื่องเหนียนในชั่วพริบตา ช่างตีเหล็ก ซึ่งเดิมทีเป็นยอดฝีมือมัคคากระบี่ที่มีจำนวนงอนิ้วนับได้ เห็นฉากนี้ก็พยักหน้าเงียบๆมิน่าเล่าถึงต่อสู้อย่างคับขันอันตรายกับสตรีเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์นางนี้ในตอกเล็กได้ เป่ยเหลียงอ๋อง นับว่าให้กำเนิดบุตรชายที่มีนิสัยใจคอประเสริฐใกล้เคียงกัน ช่างตีเหล็กคิดต่อไปถึงซูซูรัชทายาทซีซูของตน ซูซูย่อมเป็นชื่อปลอม คำว่าซูซูออกเสียงคล้ายคำว่าสู่ ส่วนเหตุใดเลือกแซ่ซูนามว่าซู ต้องสอบถามจากปราชญ์เจ้า หลายปีมานี้เขาเองก็ขบคิดไม่กระจ่าง หรือว่าปราชญ์เจ้า คิดถึงรสชาติของเปี๊ยกกรอบที่หอบขายตามท้องถนน ช่างตีเหล็กเดินมาถึงหน้าเตา มองซูซูที่หลับสนิท เขาต่างจากปราชญ์เฒ่าเจ้าติงซิว ไม่มีความแค้นแผ่นดินอันใดมากมายให้เน้นหนัก รู้สึกเพียงว่า รัชทายาทที่ตกหล่นอยู่ในหมู่ราษฎรตลาดล้านลวงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอแล้ว กอบกู้แผ่นดินหรือไม่แล้วแต่ฟ้าลิขิต เจ้าติงซิ่วมือไพล่หลังเดินเข้ามาในลานส่วนหลัง ช่างตีเหล็กแบกซูซูขึ้น ลานส่วนหลังแบ่งออกเป็นสองห้องเล็ก ตอนเด็กๆซูซูมักแหกปากร้องและฉี่รดที่นอน เจ้าติงซิ่วต้องเฝ้าคอยปฏิบัติอยู่หน้าประตูเกือบทั้งคืน กลับกลายเป็นว่าช่างตีเหล็กนอนหลับอย่างสบาย ไม่ก็สนใจเพียงหลอมตีเหล็กอุกกาบาต ทุกครั้งที่ประวัติถึงเรื่องนี้ ช่างตีเหล็กก็อดยิ้มไม่ได้ สีเฟื่องเหนียนยืนทื่ออยู่ที่กลางลาน ย่างเท้าเชื่องช้า วนรอบกล่องกระบี่ เด็กหนุ่มนักฆ่าเดนตายทิ้งคันธนูไว้ในลานบ้าน ก่อนออกไปพร้อมนักพิณหญิงตาบอด นางใช้ถุงผ้าห่อพิณที่เสียหายไว้แน่น หิ้วด้วยท่อนแขน เหมือนแม่นางเพิ่งซื้อผักกลับมาจากตลาด เด็กหนุ่มอู้ปลายตามองปราดหนึ่ง รู้สึกน่าสนใจยิ่ง จึงเอ่ยเย้าว่า พี่เสีย ข้าไม่ระวังทำพิณโบราณแสนรักของท่านเสียหาย ท่านคงไม่ลงมือเชือดข้ากระทันหันกระมัง นางส่ายหน้าช้าๆเอ่ยว่า ไม่หรอก เด็กหนุ่มถามอย่างสงสัย พี่เสีย ท่านเป็นจอมมารอันดับต้นๆของเปยมัง จอมมารสังหารคน ไม่ใช่ว่าไม่ต้องมีเหตุผลหรอกหรือ นางยิ้มยิ้ม ข้าเองก็ไม่ทราบว่าเหตุใดถึงติดอันดับ อันที่จริงข้าสังหารไปหกคนเท่านั้น นอกจากคนแรก ที่เหลือล้วนเป็นผู้อื่นจ่ายเงินจ้างข้าสังหาร อาจเพราะบุคคลที่ข้าสังหารเกือบถึงเขตขั้นวัชระ เด็กหนุ่มยิ้มเอ่ยว่า พี่เสีย สตรีมากสามารถสูงส่งเช่นนี้ ระวังจะแต่งไม่ออก คิดดูสิ ต่อให้ท่านไม่ใช่จอมมารชื่อเสียงเลวร้ายกระชอน บุรุษที่ไหนอยากแต่งภรรยาที่ต่อสู้เก่งกว่าตัวเองเข้าบ้าน ข้าว่ามามีเหตุผลหรือไม่ อย่างข้าก็ไม่กล้า ต่อไปจะหาภรรยาจะหาที่เป็นแต่งานฝีมือ แต่ว่าข้าไม่มีเงิน หน้าตาก็ไม่หล่อเหลา ตอนอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ มักกังวลว่าข้าจะหาภรรยาไม่ได้ นางเอ่ยเสียงเบาว่า ติดตามซื่อจือของเปยเหลียง เจ้ายังกลัวไม่มีภรรยาหรือ เด็กหนุ่มที่มีสองแขนยาวจนเลยหัวเข่าจนคล้ายวานอน เดินบนพื้นศิลาชิงสือ มองไปที่ไกล ก่อนเอ่ยเสียงทุ้มว่า กลัวว่าวันใดตกตายกระทันหัน จึงไม่กล้าหาภรรยา ถึงหน้าประตูโรงเตี๊ยม เด็กหนุ่มก็เร้นกายเข้าสู่ม่านรัตติกาลอย่างเงียบๆ ฟ้าสว่างรำไรวันถัดมา สู่สู่ที่นอนเต็มอิ่มแล้วคิดกระเด้งตัวพรวดขึ้นนั่ง ผลคือกระแทกหนักหน่วงกับพื้นเตียง แผ่นไม้เตียงเล็กลั่นดังเอียดอาร์ต สู่สู่นวดนวดบั้นเอว ออกจะมึนงง ฉะไหนตื่นมาก็นอนอยู่บนเตียงแล้ว เมื่อวานกลางสายฝน ไม่ใช่ได้พบสตรีที่กำลังรอคนอยู่หรอกหรือ จำได้รางๆว่า ตรงปากตอกยังมีเงาร่างสูงโปร่งถือร่ม บุคคลที่ดูแล้วก็สูงส่ง หากได้พบเห็นในยามปกติ สูโซเป็นได้วิจารณ์อย่างเจ็บแสบไปครึ่งค่อนวัน เดินออกจากห้องที่ไม่ว่าปราดเฒ่าเจ้าติ้งซิ่วจะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างไร วันถัดไปย่อมรกรุงรังสุดทานทน เจ้าติ้งซิ่วมักบ่นว่า ห้องหับไม่เก็บกวาด จะไปเก็บกวาดใต้ฟ้าได้อย่างไร แรกๆซูซูก็ฟังหูซ้ายทะลุออกหูขวา ต่อมาด้วยความรำคาญจึงตอบกลับไปประโยคหนึ่งว่า ท่านหาใต้ฟ้าไหมข้าเก็บกวาด ข้ารับรองจะจัดเก็บห้องนี้ให้สะอาดเอี่ยม หลังจากนั้นปราดเฒ่าก็ไม่บ่นเรื่องนี้อีก แต่ซูซูกลับรู้สึกผิดเสียเอง เจ้าติงซิ่วย้ายกระถางกล้วยไม้หลายใบไปด้านนอก ซูซูไม่เห็นแปลก จึงไปยังห้องด้านหน้า ท่านอาฉียังคงตีเหล็กอย่างขยันขันแข็งไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ซูซูงอแขน วัดกล้ามกับท่านอาฉี ก่อนถอดใจ จู่ๆก็เหลือบเห็นเงาร่างไม่คุ้นเคยยืนกลางลานบ้าน จึงวิ่งเหยาะออกไปดูถลึงตาโตตวาดลั่น เจ้าเป็นใคร สีเฟื่องเหนียน วิเคราะห์แยกแยะรังสีกระบี่ที่แผ่ซ่านจากกล่องกระบี่ตลอดทั้งคืน ย่ำพื้นดินจนราบเรียบโดยไม่รู้ตัว เขาหันไปมองซูซูแต่ไม่เอ่ยคำ ซูซูขมวดคิ้ว จากนั้นก็นึกได้ สอยเท้าพลางเอ่ยว่า ข้าจำเจ้าได้แล้ว เจ้าคือหน้าโง่ที่ถูกหลอกใต้ต้นหลิวเมื่อวานนี้ เป็นบุรุษแท้ๆยังหลั่งน้ำตา เสียดายเงินหรือว่าเป็นอะไร สีเฟื่องเหนียนตีหน้าเฉย หันหน้ากลับไป เจ้าติงซิวซึ่งเดินมาถึงห้องด้านหน้าเอ่ยอย่างจนใจ ห้ามไร้มารยาท ด้วยสัมผัสทั้งห้าเชื่องช้า ซูซูย่อมตรวจจับเจตกระบี่เต็มเปี่ยมที่ซ่อนในกล่องกระบี่ไม่ได้ รังสีกระบี่ก็สอดประสานไม่เป็นฝ่ายทำร้ายคนธรรมดาที่ไม่ได้ฝึกยุทธอย่างซูซู เขาก้าวข้ามธรณีประตูคิดออกไปเที่ยวเล่นกับพรรคพวก ชีวิตนี้คบหาแต่กับเพื่อนที่ยากจน ไม่ชอบเข้าใกล้คนชายที่ใช้จ่ายมือเติบจนน่าสงสัยว่าสมองถูกประตูหนีบประเภทนี้ จะกล่าวไปก็เพราะรู้สึกว่า เข้าใกล้แล้วไม่เป็นตัวของตัวเอง และรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เขาถือเสียว่าตามองไม่เห็นใจไม่ว้าวุ่นรำคาญ อ้อมคนผู้นั้นและกล่องกระบี่แปลกประหลาดไป เหลือบไปเห็นกอกล้วยตรงมุมกำแพง ใบขาดรุ่งริ่งเหมือนถูกสุนัขฟัด จึงนึกโมโหปีนขึ้นไปบนกำแพง เท้าสะเอวด่าบ้านติดกัน เจ้าอ้วนหวังเจ้าไสหัวออกมาให้บิดาสู้เดี๋ยวนี้ คราวก่อนเจ้าแอบเด็ดใบกล้วยบ้านข้าไปเช็ดก้นก็ช่างเถอะ คราวนี้เป็นแมวติดสัตว์หรือ มาถูไถใบกล้วยข้าทำไม ถูไถอันใดกันนักหนาไปถูไถนมเมียเซ่อซ่าของเจ้าโน่น เสียงคำรามเดือดดาลแว่วมาจากลานบ้านติดกัน หนุ่มอ้วนจนเนื้อกระเพื่อม มือหนึ่งดึงเอวกางเกงอีกมือถือจอบทำท่าจะวิ่งออกมา สูปิงวอนหาเรื่องหรือ ตะโกนหาหอกแต่เช้าข้าจะสับเจ้าให้ตาย ซูซูออกหมัดชกลมบนกำแพงหลายครั้ง คิดว่าหน้าเกงขามสถานแปดทิศ ก่อนนั่งยองลง ยิ้มตาหยีเอ่ยว่า คิดปีนกำแพงหรือมาซีมาซี รูปร่างอย่างเจ้า ทาบทับเมียบนเตียงจนนางหายใจแทบไม่ออกระวังอย่าทับจนตายเสียล่ะ ถึงตอนนั้นได้มาร้องห่มร้องไห้เสียใจกับข้า อ้วนหวังปีนกำแพงไม่ไหว จอบก็ทำอันใดสู่ๆไม่ได้ อารามโมโหจึงโยนจอบออกไป แต่เล็งไม่แม่น จอบเบี่ยงไปตกในตอกเล็ก ซูซูคิดจะเยาะเย้ยแต่เห็นจอบจะตกใส่สตรีนางหนึ่งที่เดินเข้ามาอย่างจัง ตกใจรีบกระโดดลงคิดสกัดจอบนั้นไว้ แต่หลังฝนตกหนักกำแพงดินอ่อนตัว จึงโงนเงนกระโจนออกเป็นท่าสุนัขกินอาจมรีบหลับตาตามสัญชาตญาณ เมื่อลืมตาขึ้น พลันรู้สึกตัวว่าถูกกอดอยู่ในอ้อมแขน ซูซูมึนงงไม่ทราบจะเอ่ยปากอย่างไร อ้วนหวังเปิดประตูเห็นเหตุการณ์นี้เข้าก็ตะลึงพึงเพลิด สุสานบรรพชนของซูซูจะควันครามพวยพุ่งแล้ว ถึงกับมีแม่นางคนหนึ่งกอดเขาไว้ อ้วนหวังสายหน้าก่อนวิ่งไปเก็บจอบ ยังกลัวว่าจะทำร้ายถูกคนเข้าจริง เงินทองหายาก จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายชดใช้ หากมีคนตายแล้วเกิดเป็นบุคคลชั้นสองของเปยมัง ทางบ้านเขาคงต้องฝังร่วมไปด้วยแล้ว นักพิญหญิงตาบอดวางซูซูลง ซูซูหลังยืนมั่นแล้วก็ทำหน้าเหนียมอายยิ้มเอ่ยว่า เห็นขันแล้ว ช่วงเช้าตรู่ มีฝนช่วยชะล้างฝนละออง อากาศปลอดโปร่งสบายแสงแดดจึงยิ่งกระจ่างชัดเจน ซูซูมองนางไม่ถึงกับงามเลิศแค่พอดูได้แต่น่าเอ็นดู เหมือนแม่นางจากตระกูลผู้ดี ไม่มีมาดใหญ่โตอันใด เขาชื่นชอบอย่างยิ่ง ซูซูเกาหัวแกรกๆถามว่า แม่นาง เมื่อวานเจ้ารอคน รอคุณชายพกดาบในลานบ้านนั่นหรือ นางพยักหน้า ซูซูตบแปะหน้าผากอย่างเคยชิน เป็นดังคาด สิ่งของรวมตามประเภท คนแบ่งตามกลุ่ม ล้วนเป็นพวกสมองไม่ปกติถึงมาอยู่รวมกัน เมื่อเป็นเช่นนี้จึงมองนางด้วยสายตาเวทนาสงสาร นำทางนางเข้าไปในบ้าน เสียงอ้วนหวังที่นั่งยองหน้าประตูคอยชมความคลึกครื้นลอยไล่หลังมา โอ้สูปิงใช้ได้นี่ พาสตรีเข้าบ้านแล้ว เป็นครั้งแรกตั้งแต่ออกจากท้องแม่กะมัง จะจุดประทัดฉลองสักหน่อยหรือไม่ ขาข้างหนึ่งของซูซูก้าวเข้าไปในลานบ้าน หันขวับมาด่า เจ้าอ้วนหวังขืนตะโกนส่งเดชอีก คืนนี้ข้าจะพาพรรคพวกไปซุ่มที่กำแพงบ้านเจ้า หอกทองไม่ล้มเจ็ดครั้งในหนึ่งคืนอันใดนั่น ข้าว่าแค่ชั่วพริบตา ถือหอกขึ้นม้าก็ตกม้าแล้ว อ้วนหวังคิดพุ่งเข้าไปต่อยตีให้หนัก แต่ได้ยินเสียงประตูปิดดังปัง ได้แต่กลด่าแล้วกลับบ้านไปนอนต่อ จากนั้นซูซูถึงได้รู้ว่า ท่านผู้เฒ่าบอกทางโรงเรียนว่า หลายวันนี้งดสอนหนังสือ ท่านอาฉียังคงตีเหล็ก สตรีตาบอดเอาแต่นั่งด้านนอก ไม่คล้ายเหม่อลอยแต่ก็ไม่ใคร่พูดจา ท่านผู้เฒ่าถามคำนางก็ตอบคำ ซูซูมองสิ่งใดไม่ออกจึงคล้านจะสนใจ นั่งตรงลานส่วนหลังชื่นชมอากัปกิริยาระมัดระวังของนาง ท่านผู้เฒ่าว่าสิ่งผิดจริยาอย่าชมมองเขาไม่ถือจริงจัง ต่อมา ไม่ทราบท่านผู้เฒ่านำเงินครึ่งพวงจากลิ้นชักใดออกมา ทำให้ซูซูที่ทอดถอนใจในหลายปีมานี้ ว่าสตรีเก่งการเรือนไร้ข้าวสารให้หุงก็สำแดงเสน่ห์ปลายจวักไม่ออกถึงกับอารมณ์ดียิ่ง ปรุงอาหารกลางวันหลากสีสันหลากรสชาติออกมาหนึ่งมื้อ สตรีแซ่เซียขณะกินข้าวยังคงเหนียมอายสุภาพ ค่อยๆกินทีละคำเล็กๆไม่ว่าซูซูมองอย่างไร ล้วนชื่นชอบ ท่านผู้เฒ่าไม่ทราบเหยียบขาเขาที่ใต้โต๊ะกี่ครั้ง ซูซูยังคงมั่นคงนั่งภูผา หวังมาดแห่งแม่ทัพใหญ่เต็มที่ บุรุษพกดาบผู้นั้นยกชามข้าวไป กินไปเมอไปตรงกลางลานบ้าน ท่านผู้เฒ่าออกไปมองเป็นระยะ จากนั้นก็ส่ายหน้ากลับมา ใช่ว่าซูซูจะไม่สงสัย แต่ท่านผู้เฒ่าปิดปากแน่น ไม่แพร่งพรายแม้แต่น้อย ทำเอาซูซูที่คิดว่ามีญาติเป็นเศรษฐีผิดหวังอย่างมาก ดีที่แม่นางเซียนั่งคอยอย่างสงบอยู่ใกล้ๆ ซูซูถึงรู้สึกดีขึ้นบ้าง ตลอดห้าวันมานี้ แม่นางเซียล้วนมาตั้งแต่เช้าตรู่กลับไปตอนโพล้เพล้ ฟ้าผ่าก็ไม่ขยับไปไหน คุณชายซึ่งในที่สุดก็ทราบว่าแซ่สียังคงอยู่ที่ลานบ้านส่วนหน้า ซูซูอึดอัดกลัดกลมต่อให้ตรงหน้าเป็นแม่นางงดงามปานบุปผาปานหยก แต่เอาแต่จ้องอยู่ห้าวันก็ต้องสะอิดสะเอียนบ้างกระมัง วันนี้ ซูซูนั่งบนม้านั่งเล็กตรงลานบ้านส่วนหลัง สนทนายังขอไปทีกับแม่นางเสีย เจ้าติงซิ่วไพ่หลังเดินกลับมาจากลานบ้านส่วนหน้า เอ่ยพึมพำเสียงเบาว่า ถึงพร้อมด้วยความจริงใจ หกเทพบริวารทอดตามอง ขยันมุ่งมั่นสั่นสะเทือนชั้นฟ้า แม้มีศักดิ์ฐานะเป็นอันดับต้นๆแต่ทนลำบากเปี่ยมปณิธานเช่นนี้ เป็นข้าเจ้าติ้งซิ่วดูเบามองพลาดแล้ว ซูซูฟังเสียงอู้อี้ไม่ถนัดจึงร้องถามว่า ท่านผู้เฒ่ากล่าวอันใดกัน เจ้าติ้งซิ่วนั่งนิ่ง เนิ่นนานหลังจากนั้นก็เอ่ยว่า จะย้ายบ้านแล้วลงทางใต้ ซูซูมองค้อน พวกเรามีเงินนั่นหรือ อีกอย่างไปทางใต้ทำสิ่งใด อยู่ที่นี่ก็ดีมากแล้วไม่ย้าย เจ้าติ้งซิ่วทอดถอนใจในเคราะห์และโมโหที่เขาไม่ได้ความ ขึ้นเสียงว่า ข้าว่าย้ายก็คือย้าย เหตุใดคนเขาเกิดในความร่ำรวยสูงศักดิ์ยังทนลำบากได้เจ้ากลับทนไม่ได้ ปกติท่านผู้เฒ่าด่าก็ด่าไป แต่วันนี้มีสตรีอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ซูซูจึงโมโห ชีวิตสงบปลอดภัยไพร่ไม่เอา อาศัยอันใดให้ข้าไปทนลำบากระเหเร่ร่อนเป็นสุนัขไร้บ้านสนุกนักหรือ เจ้าติ้งซิ่วโกรธถึงขีดสุด เอ่ยเสียงสั่น สุนัขไร้บ้านที่ประเสริฐนัก ใช่เจ้าก็คือสุนัขไร้บ้าน เจ้าติ้งซิ่วถึงกับน้ำตาคลอ ชี้นิ้วใส่ซูซูกัดฟันกรอดเอ่ยว่า สามร้อยหมื่นครัวเรือนแห่งซีซู ผู้ใดบ้างไม่ได้เป็นสุนัขไร้บ้านมายี่สิบปี ซูซูมึนงงสิ้นแล้วถึงกับอึกอัก แต่เห็นท่านผู้เฒ่าเสียกิริยาเช่นนี้ก็ไม่กล้าปากดีอีก นักพิณหญิงที่นิ่งเฉยมาตลอดเอ่ยเสียงเบา ท่านผู้เฒ่า คุณชายซูกล่าวมาก็ไม่ผิด ใต้ฟ้านี้ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อยากลำบาก อย่างข้าอยู่ในยุทธภพ ก็หวังเพียงอย่าให้ตนเองไม่เป็นตัวของตัวเอง เจ้าติ้งซิ่วไม่ใช่บุคคลคล่ำคลือไม่เอ่ยเหตุผล สายหน้าเอ่ยเสียงสะอื้น แต่เขาไม่เหมือนกัน เขาคือซูซู ซูซู แท้จริงแล้วไม่ใช่เพราะถูกด่าถึงรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เพียงแต่เห็นน้ำตาของท่านผู้เฒ่าไหลนอง รู้สึกเจ็บปวดใจ จึงตาแดง เอ่ยเสียงสะอื้น ใช่ ข้าคือซูซู แต่ข้าคือซูซูที่เติบใหญ่ที่นี่เท่านั้น เจ้าติ้งซิ่วเอาแต่นั่งนิ่ง ร่างที่ฝืนยืนหยัดคล้ายพังทลาย สันหลังดังถูกทับจนโค้งงอ ซูซูเครียดขมึงในใจ ปาดเช็ดใบหน้าเปะปะ สีหน้าลนลาน รีบเอ่ยว่า ท่านผู้เฒ่า ท่านว่าอย่างไรก็อย่างนั้น ข้าฟังท่านก็ใช้ได้แล้ว ท่านอย่าทำให้ข้าตกใจ เจ้าติ้งซิ่วถอนหายใจหนักหน่วงเฮือกหนึ่ง ก่อนลุกขึ้นเดินกลับเข้าห้อง ทิ้งไว้เพียง สูสูที่กระทำความผิดโดยไม่ทราบว่าผิดตรงไหน ไม่สนว่ามีสตรีอยู่ด้านข้าง เอาแต่ก้มหน้าสะอื้นฮัก เสียซ่งโกนลังเลไปครู่หนึ่ง ก่อนเอื้อมมือไปตบเบาๆ บนหลังมือที่กำหมัดแน่นบนเข่าของซูซู เขาเหมือนคนใกล้จมน้ำตาย ที่คว้าฟางช่วยชีวิตไว้ทัน จับมือนางไว้แน่น เงยหน้าเอ่ยทั้งน้ำตา เจ้าบอกข้าว่าผิดตรงไหน ข้าไม่ไปโทษท่านผู้เฒ่า ข้าไม่อยากให้เขาเสียใจ ข้าก็อยากมีอนาคต แต่ข้าไม่ทราบจริงๆว่าสมควรทำอย่างไร นางยิ้มอ่อนโยน อีกมือยื่นมาปาดเช็ดน้ำตาบนใบหน้าเขา เรียกเขาเสียงเบาคำหนึ่งว่า สูสู ลานบ้านสวนหน้า ห้าวันก่อน นึกถึงหนึ่งกระบี่เบิกประตูสวรรค์ตรงริมน้ำกวางหลิงนับครั้งไม่ถ้วน หายใจเข้าออกลึกๆหนึ่งเฮือก มือหนึ่งไพล่หลัง อีกข้างเหยียดออก รังสีกระบี่นับไม่ถ้วนไม่มีท่าทีดุดันอำมหิตเหมือนที่ผ่านมา กลับกระวัดพันเกี่ยวแขนข้างหนึ่งของสีเฟิ่งเหนียนอย่างอ่อนโยนเชื่อฟัง เขาเอ่ยเสียงราบเรียบว่า เบิกประตู กล่องกระบี่เปิดอ้าออก
岁月随人老。